ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับวันที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งมีปรากฏการณ์ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศี และเข้าสถิตสู่ราศีกรกฎ อยู่ในตำแหน่งมหาจักร ซึ่งถือว่า มหาจักรนั้นแปลว่ายิ่งใหญ่ เงินจะไหลเข้า โชคลาภจะไหลมา มีเพียงแค่5ราศีเท่านั้น ที่จะรวยแบบพลิกฟ้าชะตาเปิด ดาวอาทิตย์มีการเคลื่อนย้าย มีการขยับตำแหน่ง เป็นการโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ อยู่ในตำแหน่งมหาจักร ซึ่งถือได้ว่าดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลด้วยกันทั้ง 12 ราศี ซึ่งแต่ละราศีก็จะพบเจอ จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันในแต่ละราศี แต่หากจะพูดถึงความโชคดี ความก้าวหน้า ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนั้น ก็ได้รับแรงได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวอาทิตย์ย้ายนั้นด้วยกันทั้ง 12 ราศี แต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละราศีนั้นจะมีดวงชะตาที่ดีแตกต่างกันไปอย่างไร ความหมายของตำแหน่งมหาจักรนั้นหมายถึง เป็นดวงดาวที่ให้คุณ ความเจริญความดีงาม เป็นดวงดาวตำแหน่งที่นำพาไปสู่ความรุ่งเรือง และมั่งมีในทรัพย์ เป็นตำแหน่งดาวที่ให้คุณสมบัติอันดี สมกับชื่อซึ่งเป็นมงคลสูงส่งว่ามหาจักร และความหมายของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวที่มีความสำคัญกับโหราศาสตร์อย่างมาก ความหมายของดาวอาทิตย์ที่เราควรจะรู้ก็คือ ดาวอาทิตย์นั้นจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความทะเยอทะยาน มีทิฏฐิหยิ่งผยอง ชอบความหรูหรา มีความใจร้อนแอบแฝง จริงใจวู่วาม อาจจะมีช่วงขาดความยั้งคิด ชอบคิดการใหญ่ มีความคิดในด้านบวก ซึ่งโดยรวมแล้วดาวอาทิตย์ย้ายราศีและสถิตเข้าสู่ราศีกรกฎนั้น และได้ในตำแหน่งมหาจักร ซึ่งโดยรวมถือว่ามีเกณฑ์ที่ดี ซึ่งดวงชะตาของ 12 ราศีนั้น ก็จะมีดวงชะตาที่ดีครบทั้ง 12 ราศี แต่ด้วยพื้นฐานของดวงและดาวน้อยใหญ่ที่โคจรรอบดวงชะตา ทำให้เกิดความแตกต่าง มีความแตกต่างเกิดขึ้นกับดวงของทั้ง 12 ราศี แต่มีเพียง 5 ราศีเท่านั้น ที่ดวงชะตาจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดี ดูน่าสนใจ และถือว่าจะรวยแบบพลิกฟ้าผ่าชะตาเปิด มีด้วยกัน 5 ราศี เราจะเรียงจากอันดับ 5 ไปถึงอันดับที่ 1 อันดับที่ 5 ราศีมังกร หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงดาวอาทิตย์ย้ายแล้ว ราศีมังกรถือว่าได้รับอิทธิพลในทางที่ดี ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังคามือที่ยังคาใจชาวราศีมังกรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ปัญหาส่วนตัวต่างๆ ในเร็วๆนี้ ชาวราศีมังกรจะพบกับทางออก จะมองเห็นหนทางในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง หรืออาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ยังคงติดมือที่ยังคงติดคาใจชาวราศีมังกรให้หลุดพ้นไปได้ด้วยดี แต่ชาวราศีมังกรก็จะต้องระวังความใจอ่อนของตัวเอง หรือความที่เป็นคนเกรงใจคน ปฏิเสธคนไม่ค่อยจะเป็น ขอให้ชาวราศีมังกรระวังปัญหาแบบนี้ จะนำปัญหาใหญ่หรือความลำบากใจมาให้อยู่เรื่อยๆ ถ้าชาวราศีมังกรแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะดีไปแบบยาวๆเลยทีเดียว ราศีมังกรจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 5 อันดับที่ 4 ราศีเมษ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายผ่านพ้นไปแล้วนั้น ชาวราศีเมษจะได้รับอิทธิพลในทางที่ดี ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้น จากความสามารถของชาวราศีเมษเอง หลายอย่างที่ชาวราศีเมษอยากจะทำหรือยังคงเป็นแค่ความคิด ชาวราศีเมษอนาคตอาจจะพบเจอกับปัญหาบางอย่าง ที่ขวางอยู่ที่ยังคงเป็นอุปสรรค ซึ่งต่อจากนี้ไป ดาวอาทิตย์โคจรย้าย ชาวราศีเมษจะพบเจอกับแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ จะเกิดสติปัญญาแบบฉับพลัน ทุกอย่างจะถูกค้นพบด้วยตัวเอง ชาวราศีเมษจะพบเจอวิธีแก้ไข วิธีปรับปรุง แก้ไขซ่อมแซมทุกอย่าง ทุกอย่างนั้นจะถูกค้นพบด้วยตัวเอง จริงๆแล้วชาวราศีเมษพื้นฐานเป็นคนที่ขยัน เป็นคนเก่ง หากอยากจะทำอะไรแล้วก็จะพยายามอย่างเต็มที่ ซึ่งหากชาวราศีเมษพบเจอกับปัญหา ก็มักจะหาวิธีหาทางหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่เช่นกัน แต่ชาวราศีเมษต้องระวังการตัดสินใจที่ฉับไว การตัดสินใจที่วู่วาม ซึ่งอาจจะทำให้การแก้ไขปัญหา หรือการแก้ไขให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั้น จะยากขึ้น ซึ่งราศีเมษจึงถูกจัด ให้อยู่ในอันดับที่ 4 อันดับที่ 3 ราศีกรกฎ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายและโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าเรือน มีดวงชะตาที่ดีขึ้นอย่างมาก ชาวราศีกรกฎบางคน ที่ผ่านมาอาจจะใช้ชีวิตเรื่อยๆเฉยๆ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ซึ่งหลังจากผ่านพ้นช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายแล้ว ดวงเจ้าเรือนอย่างชาวราศีกรกฎนั้น จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาพลิกชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสะกดจิตสะกดใจ ให้แนวความคิดของชาวราศีกรกฎเปลี่ยนไปจากที่เคยผ่านมา ชาวราศีกรกฎจะเป็นคนขยันขึ้นมาทันที จะวิ่งหางาน วิ่งหาโอกาส หลายสิ่งที่ไม่เคยทำไม่เคยคิด ต่อไปนี้จะได้ทำจะได้คิด สิ่งต่างๆและจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น และชาวราศีกรกฎจะทำทุกอย่างออกมาดีอย่างมาก แต่ชาวราศีกรกฎจะต้องระวัง เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้าง อาจจะชักนำให้ชาวราศีกรกฎเกิดความไขว้เขวเกิดความหวั่นไหว ในความตั้งใจต่างๆ ซึ่งหากชาวราศีกรกฎหนักแน่น แน่วแน่ในความตั้งใจ ดวงของชาวราศีกรกฎจะสามารถไปได้ไกลอย่างแน่นอน ราศีกรกฎจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 ราศีมีน ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายผ่านพ้นไปแล้วนั้น ทำให้ชาวราศีมีนได้รับพลังบวกไปเต็มๆ ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะกลับมาพุ่งจะกลับมาเด่นเจิดจ้าอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านมาจะดูนิ่งๆไปอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งชาวราศีมีนจะได้แรงสนับสนุนจากคนที่อยู่สูงกว่า หรือได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่มีอายุมากกว่า คอยช่วยเหลือ คอยผลักดัน มอบโอกาสต่างๆให้ ซึ่งหากชาวราศีมีนตั้งใจจะทำอะไรแล้ว และชาวราศีมีนสามารถลงมือทำได้ และได้รับโอกาส ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้ว เส้นทางการเดินของชาวราศีมีน ถือว่าไปได้สวยและไปได้ไกลอย่างมาก แต่ชาวราศีมีนก็จะต้องระวังความรู้สึกที่ค่อนข้างเป็นคนเบื่อง่าย อาจทำให้ล้มเลิกระหว่างทาง ทั้งที่มีโอกาสรออยู่ และอะไรอะไรวางรออยู่ ซึ่งหากชาวราศีมีนทำสิ่งที่ตั้งใจด้วยความแน่วแน่ให้เกิดผลสำเร็จแล้ว ชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่มีดวงชะตาที่ดีอย่างมาก ราศีมีนจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่2อันดับที่1ราศีกุม หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายสถิตเข้าสู่ราศีกรกฎแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีกุมจะพุ่งแรง ชาวราศีกุมจะได้สิ่งที่อยู่รอบๆตัว จะคอยนำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาชาวราศีกุม ซึ่งชาวราศีกุมจะได้แรงสนับสนุนจากคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ชาวราศีกุมจะมีคนช่วยคิด จะมีคนช่วยทำ จะมีคนช่วยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ชาวราศีกุมจะพบเจอโอกาสต่างๆที่ตัวเองค้นพบ หรือมีโอกาสจากผู้ที่หวังดี ยื่นหรือเสนอเข้ามาให้ หรือในช่วงที่ผ่านมานั้น หากชาวราศีกุมเคยทำอะไรแล้วติดขัด หรือเกิดพบเจอกับอุปสรรค หลังจากนี้เป็นต้นไป ชาวราศีกุมจะค้นพบวิธีการแก้ไข และจะสามารถก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหากชาวราศีกุมมองอะไรว่าดี มองอะไรว่าเป็นรายได้ มองว่าเป็นกำไรนั้น ชาวราศีกุมต่อจากนี้ไปจะได้ลงมือทำอย่างแน่นอน และจะสามารถทำออกมาดีอย่างมาก ชาวราศีกุมจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่1ซึ่งดวงชะตาทั้งหลายและการจัดอันดับดวงชะตานั้น อ้างอิงมาจากตำราวิชาของทางช่องคืนวันโกนเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ